เรื่องหนึ่งครับ
ครับ
นิดนึง
วันนี้ก็อากาศดีเยี่ยมมากครับ
ครับ ไม่ใช่พูดเฉพาะคนขอนแก่นนะคนกรุงเทพ
จะพาไปท่องเที่ยวดู วิว
ด้วย
รอบ
ไม่ใช่คำหนึ่งในล้านแต่ว่าคำนี้คุณสมบัติคำนี้
สระหนองคู อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น
คุณสมบัติให้ คนบอกคนบอกคนบอก
ไปดูกันครับ มีน้ำ ว่างๆ วิวดีนะครับโอ้ พ่อน้ำไหมพ่อน้ำไหม น้ำขึ้นอยู่นี่ ไปน้ำ เอาลงเล่นน้ำแล้วก่อน เลย โอ้ยตัวอ้วน ครับบรรยากาศยามแลงยามแลง มันเย็นเย็น เออสวัสดี เออ นี่ก็ตัวอ้วนเลยพ่อ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไปลงเล่นน้ำโอ้ยอ้วนครับมันหาหลายเลยครับ อย่าเอาขี่ลงให้ปลากิน โอ้ อากาศยามแลงครับ เวียงเก่าขอนแก่น แลง ชมบรรยากาศวิวไป ดอกไม้ อ้าว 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 บุกมาไงวะเนี่ย โอ้ มันชมดอกไม้วะ มันเนี่ยมักดอกไม้วะ โอ้โห เนี่ย ตัวเมียตัวนี้ ยามแลงครับ อยู่ยามแลง ที่อำเภอครับ ว่าการอำเภอเวียงเก่าเนี่ย สนามที่ว่าการอำเภอ ถนนก็โล่ง รถลาบ่ค่อยมีหรอกครับ นานๆ จะมีทีหนึ่ง แต่ว่ามีมาแล้ว นานๆ จะมีทีหนึ่ง รถ ไปละ ซุ่มไป โล่งโล่ง บรรยากาศโล่งๆ เลยนะเนี่ย การอำเภอ ควายกินหญ้า เล็มหญ้าอยู่สองตัว โอ้ เสียงปลา ปลา น้ำใหม่ น้ำใหม่ ไม่ต้องบรรยาย ให้ภาพบรรยายครับ สวยงามแค่ใด ถ่ายดูรอบสระเลย รอบสระ เป็นสระที่ผมวิ่งทุกวันครับ เช้าเย็น เช้าเย็น ตรงสุดคือตลาดครับ ตรงนั้นคือตลาด ตลาดสดอะ ตลาดขายอาหารครับ ตลาดเทศบาล ไปแล้วนู่น ไปแล้ว เข้าคอกแล้ว ยิงแล้วเข้าคอกแล้ว ฝูงควาย เนี่ยบรรยากาศยามแลง นี่ครับ บรรยากาศเขาท่าว่า สวยงามนี่เนาะ เนี่ย มือผมก็เลียนนี่แหละ วิ่งรอบนี่แหละเนี่ย ตอนเช้ารอบสระนี่แหละเนี่ย ถนน ไปตามถนนนี่แหละ โน่น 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 ก็ลอยออกไป อากาศวิวยามเช้ายามแลงเนี่ย ยามแลงครับเนี่ย ยามเช้าผมก็ถ่ายให้เบิ่ง ยามเช้าผมออกกำลังกาย คือยามแลง มีเขาภูเขารอบๆ เนี่ย ถนนที่ผมวิ่งเลย รอบไปนู่นน่ะ ปลาอยู่นั่นแหละ ฟังพุ่นพุ่นละ รอบ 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 ท่าบ่ ก็ท่าเนาะ ใส่เบิ่งยามแลงครับ ถนนนี่แหละ ถนนเลย นี่แหละ มีรถลาหรอก คนที่ออกกำลังกายนะ เล็กน้อยยามแลง เนี่ย อ้อมไปพู้นล่ะ อ้อมรอบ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 พู้นล่ะ นี่แหละถนนสายนี่แหละ วิ่งรอบไป นักวิ่งอยู่ ไกลกันอยู่นะ นี่ละถ่ายให้ดู บรรยากาศ อำเภอเวียงเก่า ก็จะมี ออกกำลังกายเล็กน้อยครับ แม่นบ่เนี่ย ลงตมแล้วบัดเนี่ย <laughs> อาบน้ำสะอาดสะอาดมาลงโคลนบัดเนี่ย เอาเลย โอ้ย ป้องกันยุง ช่วงนี้มันยุงมันหลาย ฉลาดดิควาย ป้องกันยุงเลยนะ ยุงกัดมันเลย มันเข้าป่าเนี่ย เอาไว้ในป่าเนี่ย ข้างๆ ป่าเนี่ย ยุงมันเยอะเลยนะ เลยหาวิธีป้องกันยุง เนี่ย ป้องกันยุงก็โดยการเอาโคลนมาปกปิดเลยนะ โอ้ บรรยากาศยามแลงครับ รถก็บ่หลายนะ บ่ใครหลายดอก โคลน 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 โคลนนิ่ง โคลนนิ่ง โอเค สุดยอด สุดยอด อากาศยามแลง ยามแลง กล้วยหอม เออ